หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมัน คำนำสำนักพิมพ์เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเป็นผลงานของเยี่ยกวนผู้เคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนนักอ่านชาวไทยมาแล้วจากเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องและพยัคฆราชซ่อนเล็บในนวนิยายเรื่องนี้เยี่ยกวนได้รังสรรค์ตัวเอกเย่เซียวเทียนขึ้นมาในอีกท่วงทำนองหนึ่งที่แตกต่างจากหยางหลิงและเซี่ยสินจากผู้คุมคุกธรรมดากลับพบเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นขุนนางต่างถิ่นตลอดทั้งเรื่องเยี่ยกวนยังคงเล่าเรื่องได้สนุกสนานชวนติดตามหากท่านเป็นแฟนนวนิยายจีนของเยี่ยกวนนี่คืออีกผลงานที่ท่านจะต้องประทับใจไม่แพ้ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องและพยัคฆราชซ่อนเล็บอย่างแน่นอน คำนำผู้แปล เรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเป็นผลงานล่าสุดของเยี่ยกวนซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งนักเขียนนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ทางอินเทอร์เน็ตผู้แต่งพยัคฆราชซ่อนเล็บและย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์บุ๊กจัดพิมพ์จำหน่ายโดยได้รับมอบลิขสิทธิ์จากผู้แต่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายเรื่องนี้แปลเรียบเรียงจากต้นฉบับภาษาจีนชื่อเย่เทียนจือแปลตรงตัวว่าเจ้าชีวิตแห่งรัตติกาลต้องการสื่อความหมายว่าเป็นฮ่องเต้ที่อยู่ไกลปืนเที่ยงแต่เนื่องจากเป็นเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นที่มณฑลกุ้ยโจวภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนซึ่งประกอบด้วยชนกลุ่มน้อยของจีนจึงขอใช้ชื่อเรื่องว่าเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนเขียนเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนนำลงในเว็บไซต์จงหวนฉีเตียนกินความ 3.12 ล้านตัวอักษรปรากฏว่ามียอดวิวสูงสุดหลังจากนั้นสำนักพิมพ์ฟงหวินสือใต้ของไต้หวันจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มฉบับตัวเต็มซึ่งเยี่ยกวนได้แก้ไขปรับปรุงและตั้งชื่อบทใหม่ทั้งเพิ่งออกจบเมื่อต้นปีคริสตศักราช 2020 ผมจึงแปลเรียบเรียงจากต้นฉบับดังกล่าวก่อนหน้านี้เยี่ยกวนเขียนพยัคฆราชซ่อนเล็บกับย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องโดยให้ตัวเอกย้อนเวลาไปกำเนิดใหม่ทั้งวางพล็อตเรื่องใหญ่โตเกี่ยวพันถึงชาติบ้านเมืองสมควรจัดอยู่ในประเภทแมคโครแต่เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนตัวเอกของเรื่องกำเนิดในรัชสมัยว่านลี่ฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงหาได้ย้อนเวลากลับไปทั้งเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลซึ่งสมควรจัดอยู่ประเภทไมโครปรากฏว่าเยี่ยกวนเขียนได้แปลกใหม่ ได้รับคำชมอย่างสูงเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเขียนถึงตัวเอกชื่อเย่เสี่ยวเทียนเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำประจำคุกใหญ่นครหลวงซึ่งสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเข้าใจว่าจะถือชามข้าวนี้ไปชั่วชีวิตแต่เนื่องเพราะถือจดหมายของขุนนางกระทำผิดนายหนึ่งกลับบ้านเกิดนับแต่นั้นชีวิตหลุดจากกรอบที่เป็นอยู่ต้องเดินทางไกลถึงมณฑลกุ้ยโจวซึ่งได้ชื่อว่าเป็นถิ่นทุรกันดารที่สุดของประเทศทั้งเป็นที่อยู่ของชนกลุ่มน้อยเช่นชนเผ่าแมวชนเผ่าอีเป็นต้นเขียนถึงคาถาอาคมวิชาคุณไสยอันอัศจรรย์พันลึกในชีวิตผ่านพบสตรีมากหน้าหลายตาเยี่ยกวนยังคงเขียนฉากพิศวาสได้อย่างที่หาตัวจับยากนี่เป็นผลงานที่แปลกแหวกวงการทั้งยังทวีความตื่นเต้นสนุกสนานขึ้นตลอดเวลาจนกระทั่งจบน.นพรัตน์ ข้อมูลราชวงศ์หมิงเทียนเหลาคุกใหญ่ของกรมราชทัณฑ์มีชื่อเรียกว่าเทียนเหลาเทียนเหลาแบ่งเป็น4ระดับได้แก่เทียนตี้เสียนหวงระดับเสียนใช้ควบคุมตัวขุนนางที่กระทำความผิดถูกส่งตัวเข้าคุกดังนั้นห้องขังระดับเสียนจึงเป็นสถานที่ที่มีค่าน้ำร้อนน้ำชามากที่สุด บทนำ มีคนบอกว่าที่นี้เป็นยมโลกพวกเราเป็นไพร่พลผีในตำหนักเงี่ยมล้ออ๋องแท้จริงแล้วเป็นความเข้าใจที่คาดเคลื่อนทั้งมีอคติต่อพวกเราสร้างความผิดหวังเสียใจแก่พวกเราที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นักคนกล่าววาจาสวมชุดนักการสีเขียวใส่หมวกผ้าขนาดใหญ่กว่าศีรษะเล็กน้อยวางเอวผูกสายรัดผ้าสีแดงเก่าคล่ำคล้าเส้นหนึ่งใต้เท้าสวมรองเท้าทรงกระบอกที่ไม่รับรูปคู่หนึ่งดูจากลักษณะการแต่งกายแสดงว่าเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำผู้หนึ่งแต่ว่าเขายืนอยู่ในห้องขังของห้องเสียนของคุกใหญ่กรมราชทัณฑ์นครหลวงปักกิ่งหันหน้าหาผู้ต้องขังที่ถูกคุมขังในห้องลักษณะท่าทีคล้ายกับผู้รับใช้ที่เรียกลูกค้าจากเหลาสายลมชุนเทียนผู้หนึ่งเพียงแต่บนหัวไหล่ไม่ได้พาดผ้าซับเหงื่อผืนหนึ่งอายุเยาว์ยิ่งแสดงว่าเพิ่งย่างเข้าวัยหนุ่มรูปร่างไม่สูงไม่ต่ำเตี้ยหน้าตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแต่ว่าคิ้วเรียวดุจใบหลิวรับกับดวงตาที่ปราดเปรียวโดยเฉพาะริมฝีปากรูปกระจับมีเส้นโค้งอย่างชัดเจนให้ความรู้สึกว่าริมฝีปากแดงฟันขาวสะอาด เขายิ้มพลางกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าผู้น้อยแซ่เย่เรียกว่าเย่เซียวเทียนวงเล็บเย่เป็นแซ่แปลว่าใบไม้เซียวเทียนแปลว่าฟ้าที่ย่อส่วนลงมาอายุ3 ขวบก็วิ่งเล่นในคุกอายุ 16 ก็รับงานต่อจากท่านพ่อท่านเจ้าหน้าที่ประจำห้องเสียนหมายเลข1ตอนนี้เป็นปีที่ 8 รัชกาลว่านลี่วงเล็บปีรัชกาลของหมิงเสินจงฮ่องเต้นับดูแล้วทำงานมา3 ปีก็ได้รับความไว้วางใจจากใต้เท้าผู้บัญชาการเรือนจำให้เป็นผู้คุมชั้นที่1เย่เสี่ยวเทียนบรรยายถึงตอนนี้ปรากฏเจ้าหน้าที่เรือนจำอายุ30 เศษผู้หนึ่งเดินถึงข้างกายของเขากระซิบบอกว่าหัวหน้ามีคนก่อวอดบอกว่าอาหารของพวกเราหยาบกระด้างผ้าปูที่นอนก็เปียกชื้นเย่เสี่ยวเทียนเอียงศีรษะเล็กน้อยถามว่าเป็นตัวบัดซบใดไม่มีในตางอกเงยมาถึงที่นี้ยังอาละวาดอีกเป็นขุนนางโย่ซื่อเฉิงสังกัดตึกต้าหลี่ซื่อนามกวนหวินวงเล็บต้าหลี่ซื่อปัจจุบันเป็นศาลสูงเย่เสี่ยวเทียนถามอีกว่าสืบเส้นสนกลในของมันหรือเปล่ามันยักยอกเงิน 50,000 ตำลึงเป็นคนที่ไต่เท้าโซ่ฟูวงเล็บยศตำแหน่งในราชวงศ์หมิงเท่ากับนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันมีคำสั่งให้จับตัวพร้อมกับคนที่อยู่เบื้องหลังมันอย่าได้คิดหมายว่าจะออกไปอีก เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะมองดูขุนนางที่ตกเป็นผู้ต้องขังเหล่านั้นกล่าวเบาๆว่า เหล่าขุนนางทุจริตที่เกิดมาไม่มีรูก้นในรัชสมัยกษัตริย์หงอู่วงเล็บปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงจูหยวนจางเพียงยักยอกเงิน60ตำลึงก็ถูกถลกหนังตอนนี้ยักยอกเงินถึง 50,000 ตำลึงถูกส่งตัวเข้าคุกยังคิดเสพสุขหรืออย่างนั้นคุมขังมันในกองหญ้าแห้ง ในห้องขังห้องสุดท้ายจัดหาน้ำให้มันวันละชามขอเพียงไม่อดตายก็พอเจ้าหน้าที่เรือนจำนั้นกล่าวด้วยความเป็นห่วงว่าหัวหน้าหากว่ามันปลงไม่ตกคิดฆ่าตัวตายจะทำอย่างไร เย่เสี่ยวเทียนหัวเราะออกมากล่าวว่า <laughs> ผู้ที่มาถึงที่นี้ยังคิดอยู่สุขสบายยังไม่หักใจยอมตายท่านไม่ต้องสนใจมันรอจนมันยอมอ่อนข้อค่อยปรับให้มันเทอุจจาระ1 เดือนเจ้าหน้าที่เรือนจำนั้นยิ้มอย่างชั่วร้ายรับคำสั่งจากไปเย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงกระแอมกล่าวกับเหล่าขุนนางที่กระทำความผิดถูกส่งตัวเข้าคุกอย่างยิ้มแย้มว่า <coughs> ท่านทั้งหลาย ล้วนเป็นกวนเหล่าแย่ วงเล็บคำเรียกขุนนาง ที่มีความเป็นอยู่อันเลอเลิศตอนนี้ตกระกำลำบากผู้น้อยจะให้การดูแล กันอย่างเต็มกำลังความสามารถ กล่าวพลางก็ประสานมือคารวะโดยรอบแล้วค่อยจากไป ลักษณะท่าทีคล้ายกับหัวหน้าครอบครัวที่เดินตรวจตราบ้านช่องผู้หนึ่งคุกใหญ่ของกรมราชทัณฑ์มีชื่อเรียกว่าเทียนเหลา เทียนเหลาแบ่งเป็น4ระดับได้แก่เทียนตี้เสียนหวงวงเล็บแปลตรงตัวว่าฟ้าดินดำเหลืองระดับเสียนใช้ควบคุมตัวขุนนางที่กระทำความผิดถูกส่งตัวเข้าคุก ดังนั้นห้องขังระดับเสียนจึงเป็นสถานที่ที่มีค่าน้ำร้อนน้ำชามากที่สุดแต่ว่าขุนนางที่ถูกคุมขังอยู่ที่นี้ไม่ใช่ผู้ต้องขังทั่วไป วันนี้ถูกคุมขังพรุ่งนี้อาจจะกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมยังมีต่อให้เข้าคุกศักฐานะก็ต่างกับผู้ต้องขังทั่วไป หากมีคนปลงไม่ตกฆ่าตัวตาย เจ้าหน้าที่เรือนจำต้องเคราะห์ร้ายจึงยากปฏิบัติตัวได้ผู้คุมคุกเทียนเหลา ยังยากปฏิบัติตัวยิ่งกว่า เย่เสี่ยวเทียนอายุ16ก็ทำงานแทนบิดา เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำของที่คุมขังห้องเสียน ใช้เวลา3 ปีขึ้นมาเป็นหัวหน้าระดับฝีมือเป็นที่คาดคิดได้ ยามปกติมีขุนนางกระทำผิดเข้ามาใหม่จะมีเจ้าหน้าที่เรือนจำบรรยายสภาพในเรือนจำให้ทราบโดยที่เย่เสี่ยวเทียนไม่ต้องออกหน้าแต่เมื่อ2 วันก่อนขุนนางกรมทะเบียนราษฎร์ซึ่งเป็นหนึ่งใน6กรมนามหลิงฟง ทำหนังสือกราบทูลกล่าวโทษตัวการความผิดของนครหลวง2 กลุ่ม1คือนายอำเภอเมืองลีดนาทาเรนราษฎร2เป็นเชื้อพระวงศ์เบียดบังประโยชน์ราษฎรปรากฏว่าว่านลี่ฮ่องเต้ทรงให้ความสำคัญกับหนังสือกราบทูลทั้งสองฉบับนี้รับสั่งให้ตรวจสอบเงินคงคลังและกวาดจับขุนนางและเชื้อพระวงศ์ที่กระทำผิดดังนั้นคุกใหญ่เพิ่มผู้ต้องขังคราเดียว10 กว่าคนเย่เสี่ยวเทียนจึงให้ความสำคัญเดินทางมาบอกกล่าวเที่ยวหนึ่งน้องเราการศึกษาตำราโหราศาสตร์จากซีหยางวงเล็บโลกตะวันตกที่ท่านนำมาเมื่อครั้งก่อน ได้ข้อคิดไม่น้อยมามา เราจะทำนายทายทักท่านสักคราเย่เสี่ยวเทียนขณะจะเดินออกไปในห้องขังข้างทางพลันบังเกิดเสียงร้องทักทายพร้อมกันนั้นในซี่กรงปรากฏแขนที่ผอมซูบ ข้างหนึ่งยื่นออกมากวักเรียกหา ซี่กรงของห้องขังนี้สร้างจากไม้กลม สีน้ำมันกระเทาะหลุดร่วงบ่งบอกอายุไขของมันระหว่างที่ซี่กรงมีขนาดเท่าฝ่ามือแต่ผู้ต้องขังกลับโผล่หน้าออกมาได้คนผู้นี้สองแก้มตอบลึกสวมเสื้อนักโทษที่สกปรกจนแทบจำแนกสีเดิมไม่ออกผมขาวหลอมแหลมแทบล้านเลี่ยนหมดสิ้นคงเหลือผมขาวไม่กี่เส้นแนบติดบนหนังศีรษะสีแดงก่ำ ชายชราศีสะล้านผู้นี้เรียกว่าหยางหลิน เป็นขุนนางหยวนไหวหลางกรมพลเรือนตอนอยู่ในตำแหน่งสามารถเรียกลมเรียกฝนแต่พอเกิดเรื่องถูกจับกุมคุมขังเนื่องเพราะเบื้องหลังของเขาเกี่ยวข้องกับผู้ยิ่งใหญ่บางคนดังนั้นเข้าคุก3 ปีไม่มีการไต่สวนแต่อย่างไร ที่ผ่านมาหยางหลินหลงงมงายวิชาลี้ลับตอนรับราชการไม่มีเวลาศึกษา3 ปีที่อยู่ในคุกไร้เรื่องราวทุกวันศึกษาวิชาอี้จริงตำราของกุยกูจือจนถอนตัวไม่ขึ้นเจ้าหน้าที่เรือนจำกับผู้ต้องขังจึงเรียกขานเป็นหยางครึ่งบ้า หยางหลินพอได้ข้อคิดอันใด ก็คิดทดสอบกับผู้คน จนใจที่เจ้าหน้าที่เรือนจำกับผู้ต้องขังไม่สนใจคำเพ้อเจ้อเหลวไหลของเขาดังนั้นเย่เสี่ยวเทียนกลายเป็นเครื่องทดลองเพียงหนึ่งเดียวของเขาจึงลูบกระดูกเสียงทายดูนรลักษณ์ทำนายโชคชะตาของเย่เสี่ยวเทียนโดยละเอียดเย่เสี่ยวเทียนไม่เชื่อวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหลของเขาแต่ยังแซงเป็นกระตือรือร้นสนใจ นั่งยองๆลงที่เบื้องหน้าของเขา หากว่าขุนนางที่กระทำความผิดโดยเฉพาะขุนนางที่กระทำความผิดและยังไม่ตัดสินโทษเป็นไรไปเย่เสี่ยวเทียนในฐานะผู้คุมต้องรับผิดชอบหากว่าเป็นขุนนางกระทำผิดคิดสั้นขึ้นมาเย่เสี่ยวเทียนต้องหาทางให้พวกเขามีชีวิตสืบไปหยางหลินผู้นี้แสดงว่าไม่มีทางรอดชีวิตต่างกันที่ตายช้าหรือเร็วเท่านั้นดีที่เขานิยมศึกษาศาสตร์อันลี้ลับดังนั้นเย่เสี่ยวเทียนสรรหาตำรับตำราทางด้านนี้ให้กับเขาเย่เสี่ยวเทียนนั่งยองๆลงปั้นสีหน้าเป็นกระตือรือร้นสนใจกล่าวว่าไท่เท้าหยาง ได้ข้อคิดแล้วช่างเป็นยอดคนจริงๆข้าพเจ้าได้ยินนักบวชที่เผยแผ่ศาสนาบอกว่า วิชาโหราศาสตร์ที่ทำนายตามจักรราศีนี้สุดที่พวกเราชาวตะวันออกจะเข้าใจได้หยางหลินยกมือลูบเคลากล่าวด้วยความถือดีว่าเรามีภูมิรอบรู้กว้างขวางวิชาจักรราศีของซีหยางยังห่างชั้นจากตำราอี้จริงของพวกเรายังมีอันใดไม่เข้าใจมามามาท่านบอกชะตาวันเกิดมา เย่เสี่ยวเทียนบอกชะตาวันเกิดออกไปหยางหลิน ส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า เราต้องแปลงชะตาวันเกิดของท่านเป็นปฏิทินสากลก่อน พลางก็งอนิ้วนับคำนวณพลันร้องออกมาว่ามีแล้วท่านผู้นี้สมควรจัดอยู่ในสวงจือจัวคนที่เกิดในราศีสวงจือจัวซึ่งหมายถึงราศีเมถุนมีไหวพริบปราดเปรียวมีลักษณะนิสัยสองด้าน ทั้งเคลื่อนไหวสงบนิ่งมืดและสว่างดีงามและชั่วร้ายเศร้าโศกและทุสุขสันต์อ่อนโยนและโหดเหี้ยมรวมอยู่ในร่างเดียวช่างซับซ้อนนัก กล่าวพลางก็โคลงศีรษะไปมาเย่เสี่ยวเทียนจึงสอบถามว่า ไม่ทราบว่าชะตาของผู้น้อยเป็นอย่างไรแต่แล้วยามนั้นในห้องข้างเคียงมาเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าเย่จือน้อยเย่เสี่ยวเทียนทราบว่าการค้ามาแล้วจึงรีบโบกมือห้ามปรามหยางหลินไว้รีบลุดไปตามเสียงสอบถามว่าหวงซื่อหลางวงเล็บขุนนางยศซื่อหลางแซ่หวงมีคำสั่งใดหวงซื่อหลางยื่นส่งเศษเงินผ่านประตูซี่กลงออกมากล่าวว่ารบกวนหัวหน้าเย่ไปซื้อขาหมูพะโล้ร้านเทียนฟุข้างหนึ่งและไก่ย่างจากร้านเท่ากูเสียงตัวหนึ่งส่วนสุรายังคงเป็นหัวเตียวเก่าเก็บ5 ปีเย่เสี่ยวเทียนรับเงินมาเคาะดูทราบว่าเมื่อหักค่าสุราอาหารของหวงซื่อหลางยังมีเงินค่าเหนื่อยไม่น้อยคิดไม่ถึงวันนี้ก่อนเลิกงานยังได้กำไร จึงเดินออกไปด้วยฝีเท้าที่เบาหวิว งานเฝ้าห้องขังเสียนหมายเลขหนึ่งอยู่ท่ามกลางขุนนางที่หมดอำนาจทั้งขู่ทั้งปลอบทั้งหลอกลวงเงินทองเป็นชีวิตประจำวันของเย่เสี่ยวเทียน เขาความจริงเข้าใจว่าจะผ่านชีวิตเช่นนี้ไปชั่วชีวิต คิดไม่ถึงนี่เป็นวันสุดท้ายที่คุกใหญ่ของเขา